คุณคนเขียนบท คุณบอกว่าสะบัดมือไม่กี่ที ก็สามารถเขียนให้ตัวละครในกระดาษตายได้หลายพันคน
เอ้ย
แต่สุดท้ายก็ใช้สถานะของตัวละครในกระดาษมาช่วยเหลือทุกคน
ใครว่าผมเป็นตัวละครในกระดาษ ผมคือเทพสงครามแห่งต้าจิ้งเชียนอุยอ๋อง
อ๋อ งั้นขอถามเชียนอีอ๋องหน่อยว่ารออะไรอยู่อีก ยังอยากอยู่เล่นฉากสำคัญกับฉันจนจบงั้นเหรอ
ผมกล้าซะที่ไหนเล่า ผมแค่เข้าใจหลักการเรื่องหนึ่งแล้ว คุณพูดถูก ทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกตัวประกอบคนเดินผ่านไปผ่านมาล้วนเป็นคนที่มีเลือดเนื้อจริงๆเมื่อก่อนผมตื้นเขินเกินไปเอาแต่ดื้อดึงอยากเขียนโชคชะตาของทุกคน
รู้ก็ดีแล้ว จริงสิฉันถามคุณหน่อยกลไกบทละครยังอยู่ไหม ทำไมหนานเหิงเหมือนจะไม่เป็นไรแล้ว
อันที่จริงมีหลายเรื่องที่เปลี่ยนไปตั้งนานแล้ว คุณลองคิดดูดีๆอีกทีคุณไม่ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดมาตั้งนานแล้วใช่ไหมตอนที่หนานเหิงใช้กลไกเอาชนะกลไก นางเอกเดือดร้อนพระเอกมาช่วยกลไกที่ต้องเกิดขึ้นในฉากสำคัญก็ไม่ได้ผลแล้ว บวกกับตอนนี้ตัวละครในกระดาษรู้ตัวหมดนั้นกลไกแห่งพลังสะท้อนกลับที่ต้องได้รับก็ไม่เป็นผลก็หมายความว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่พวกคุณที่ไม่ถูกโชคชะตาควบคุมแม้แต่ผมก็เหมือนกัน เมื่อกี้ตอนได้เห็นพวกชาวบ้านพยายามปกป้องบ้านเมืองโดยไม่สนอันตราย จู่ๆผมก็มีความรู้สึก รู้สึกเหมือนวิญญาณออกจากร่างเลย
ชิ คุณนี่ก็พูดไปเรื่อย วิญญาณออกจากร่างอะไรกัน
จริงๆนะ บางทีอีกไม่กี่วันคุณอาจจะหาผมไม่เจอแล้วแล้วว่ากลับไปแล้ว
<laughs> เอาละงั้นก็ขอให้คุณ เขียนบทละครแย่ๆออกมาไม่ได้อีก ลาก่อนนะ ช่างเถอะ มากอดกันหน่อย คุณคนเขียนบท
ทำไมถึงกอดกันล่ะ
ลูกพี่ก็จะไปตัดมือเขาซะ
ไม่ต้อง ข้าจะไปอัดเขาเอง
<laughs> ไปนะ ไปเถอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ไหนบอกว่าจัดเขาไม่ใช่เหรอ ชายที่แต่งงานแล้วง้อง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ
อืม อืม
พระชายา
หลังจากวันนั้น บิชองก็กลับยุคปัจจุบันไปจริงๆก่อนจะไป เขากำชับหลายครั้งว่าหากวันหน้า โลกของที่นี่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่เจตนาเขา เพราะว่าทุกอย่างในโลกบทละคร มอบไว้ในกำมือทุกคนตั้งนานแล้ว
พระชายา ท่านบอกว่าโชคชะตาของพวกเราอยู่ในกำมือตัวเอง
อ้าว
งั้นท่านว่าข้ากับจือเซี่ยสุดท้ายจะได้แต่งงานกับใครเหรอ เอ๊ะ
ดูจากการจับคู่แบบสมดุลทั่วไปในละครอาจจะเป็น อาหลงอาหูจีเสียงฟู่กุ้ยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ งั้นข้าไม่แต่งดีกว่า
ฮะ
การจับคู่แบบสมดุลคืออะไรเหรอเจ้าคะ
การจับคู่แบบสมดุลก็คือพระเอกคู่นางเอกสหายพระเอกคู่กับสหายรักของนางเอกคนรับใช้พระเอกคู่กับสาวใช้ของนางเอกอ่าเอาเป็นว่ามันคือแนวเรื่องเก่าๆเดิมๆนั่นแหละนะ
งั้น พระชายามีการจับคู่แบบไม่สมดุลไหมเจ้าคะ
การจับคู่แบบไม่สมดุลเหรอ ก็ก็มี อ๋อ อิงชิว เจ้าอยากจับคู่แบบไม่สมดุลกับใครเหรอ เอ้า ทำไมถึงหนีไปแล้วล่ะ โอ้ โทษแหใหญ่
ให้ปลาใหญ่ติดกับ
อืม สุดยอดเลย
เอ้ย เย้เสียง เจ้านอนติดเตียงมาสามเดือนเพิ่งจะหายดีไหวหรือเปล่าเนี่ย
หายดีนานแล้วขอรับ
เอานี่เสียง เอ้ย เจ้าว่าราชวงศ์จิ้งของเราเนี่ยนะทำไมถึงให้กำเนิดคนเก่งเลิศล้ำที่สวรรค์เลือกมาอย่างข้าได้ล่ะเนี่ยฮะ หากพูดถึงการเป็นองค์ชายข้ากับพี่เจ็ดก็ไม่ต่างกันแต่เรื่องปลูกข้าวไม่ทันไรเขาก็กลายเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้าฮะเมื่อวานเจ้าไม่เห็นขุนนางกรมการเกษตรคนนั้นน่ะตอนที่เห็นข้านะทั้งเคารพนอบน้อมและชื่นชมข้าเสียยกใหญ่เพราะฉะนั้นนะให้ราษฎรกินดีอยู่ดีพี่เจ็ดยังต้องพึ่งข้าฮ่าฮ่า ฮะ อ่าอุ้ยเออ เฮ้ย โอ้ เจ้าเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ว้าเฮ้ย
ไอ้ยา เรื่องราวของอิงชิวกับนานรุ่ยก็เริ่มต้นขึ้นอย่างมหัศจรรย์แบบนี้แหละอิงชิวโหยหาความรักที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์นานรุ่ยก็เช่นกัน แต่จีเซียกลับบอกว่าความรักก็เหมือนเสื้อกันหนาวในฤดูร้อนเหมือนพัดในฤดูหนาวช่วยอะไรในยามคับขันไม่ได้แถมยังไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นด้วยหากจะพูดว่าอะไรที่มีความหมายนั่นก็ต้องการหาเงิน
สี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด สามร้อยห้าสิบหก หกร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยหนึ่ง จำได้หรือยัง
ยังเลย
หัวหน้าท่านดูสิท่านตรวจสมุดบัญชีนี่มาทั้งวันแล้วควรให้มือได้พักบ้างดื่มชาก่อนดีไหม
หัวหน้าข้าอยากทำงั้นเหรอจะดูบุรุษอย่างพวกเจ้าสิถ้ามีใครพอใช้ได้สักคนงานแบบนี้ต้องให้ผู้หญิงยิงเรืออย่างข้ามาทำเองเหรอ
อุ้ย
ตาราง Excel ทำออกมาแบบนี้จะมีหน้ามาให้ท่านดูอีกเอากลับไปแก้อืม
โอ้ย
เออ
เอกสารราชการหนึ่งฉบับเขียนผิดตั้งแปดตัวหลักการใช้ภาษาที่ครูพละสอนมาเหรอจะมีเรื่องอะไร อันหลง เทียบเชิญไม่เขียนชื่อผู้ถูกเชิญเชิญผีนะไงแค่เชิญคนยังทำไม่ได้จะยิ่งใหญ่แข็งแกร่งได้ยังไงแต่ละคนเนี่ยฮะ
หัวหน้ารองเป็นคนเขียน
ฮะ
ที่จริงตารางนี้หัวหน้ารองก็โยนมาให้ข้าทำ
เอกสารราชการนี่ก็เหมือนกัน หัวหน้ารองบอกว่าจะยกโอกาสให้คนหนุ่มสาว
อ๋อใช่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 ถูกต้องหัวหน้าที่พวกเขาพูดเป็นความจริง
สร้างกวนเฮ่อล่ะหายไปไหนอยู่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่กับเมียชั้นบน
อ๋อ อืม
อะ มา ทิ้ง ข้าขอปรึกษาเจ้าหน่อยสิ
ว่ามา
ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าอยากมีลูกไม่ใช่เหรอ เจ้าดูสิข้าทั้งหล่อเหลา เจ้าก็มีความสามารถรอบด้าน พวกเราควรจะ รีบมีลูกที่เป็นนางเอกของโลกใบนี้สักคน ฮะ
ทำไมเหรอ เป็นตัวประกอบจะไม่พอใจ อยากคว่ำโต๊ะเหรอ
ข้าไม่ได้ ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น ก็ข้าน่ะ ชอบเจ้าไง หืม
เจ้าเสแสร้งอะไรเจ้าแค่รู้สึกว่าอยู่ข้างกายข้าไม่เป็นอิสระหรือคิดจะใช้ลูกมาไล่ข้าตัวเองจะได้กลับไปใช้ชีวิตพเนจรอย่างเมื่อก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ก็ ใช่ว่าจะไม่ได้ ชูลีเป็นคนเขียนบทไม่ใช่เหรอก่อนที่เขาจะไปก็เคยขอพรกับเขา ขอให้บุรุษตั้งครรภ์ได้
ฮะ
พอเจ้าท้องครบสิบเดือนเมื่อไรอยากไปไหนก็เชิญเลย ก็จะไม่ห้ามเจ้าเด็ดขาด
มีหน้าช่วงนี้เขาถึงรู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้น เจ้าพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย ขอพรนี้จริงๆเหรอ
อืม
อาทิงเจ้าอย่าล้อข้าเล่นนะ ทิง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 ฮะ เจ้าไม่ได้จริงจังใช่ไหมบอกข้าทีว่าเจ้าไม่ได้จริงจัง
จริงสิ
ข้ายังไม่พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้อ่ะโอ้ยเจ้าบอกข้ามานะเรื่องจริงหรือเปล่า
จะดื่มช้าๆหน่อยเดี๋ยวก็ทบกระเทือนลูกในท้อง
นี่ตกใจมากเลยนะ
นี่เจ้าดูนี่ก่อนสิข้าไปเจอที่หยางโจวมองแวบเดียวก็ถูกใจเจ้ารู้ไหมว่าสีนี้เหมาะกับสีผิวของคนวัยอย่างเรามาก
โอ้โห ข้าดูหน่อย
หืม สีสวยจริงๆข้าคิดว่าเดี๋ยวเอามันไปให้สหายของพวกเราทาจากนั้นทุกคนก็ออกไปเดินเล่นด้วยกัน ถ้าตามที่มั่งเอ๋อบอกนี่เรียกว่าขายของความคิดที่ดีมากงั้นพรุ่งนี้ข้าจะไปหยางโจวเราไปนำเข้ามันอีกหนึ่งคันรถรับรองว่ามียอดขายแน่
เป็น ได้ ได้
สนมกุ้ยเฟยไม่ไปเข้าฝ้าข้าสามเดือนแล้วนะหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเกรงว่าแม้แต่หน้าตาก็คงลืมไปแล้วใช่ไหม โอ้หญิงจ๋า ที่นี่จะดีแค่ไหนมันก็ไม่ใช่บ้านเรานะเจ้าไม่คิดถึงข้าและยังไม่คิดถึงดอกไม้ใบหญ้าพวกนั้นที่เจ้าดูแลทุกวันเหรอหา
อืม
เออเออ
เบาไป
เออเออเออ อืม
การแต่งงานโดยไม่รักข้าไม่ต้องการก็ได้
ของท่านว่ายังไง
โลกใบนี้กว้างใหญ่ข้าอยากออกไปดูสักหน่อย
นี่หมายความว่าอย่างไร เอ้ยอย่ามัวนิ่งเลยตามไปสิตามอะไรก็ตามง้อเมียนะสิแค่นี้ก็ไม่เข้าใจคนหัวโบราณหูเย็น
เออเลยเอาไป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 สนมกุ้ยเฟ
หูหยินจ๋า
ยสนมกุ้ยเฟ
หูหยินรอข้าด้วยนะหูหยินรอข้าก่อนนะหูหยินจ๋า
ยสนมกุ้ยเฟยจ๋า สนมกุ้ยเฟย
หูหยิน
ส่วนฟู่กุ้ย ฟู่กุ้ยบอกว่าเข้าร่วมสู้รบกับหนานเหิงมาทั้งชีวิต เมื่อก่อน ช่วยหนานเหิงเฝ้าเมืองโยเฉิงและจวนองค์ชายเจ็ดหนานเหิงอยู่ที่ไหน บ้านของเขาก็อยู่ที่นั่น
ก่อนนะ
แต่ตอนนี้ ในใจของหนานเหิงมีต้าจิ้งทั้งแผ่นดิน เช่นนั้น ประตูเมืองต้าจิ้ง ก็ควรจะให้ฟู่กุ้ย มาเป็นผู้พิทักษ์
อันนี้ อันนี้ยังอื่นเอาหมดเลย อันนี้ สหายกุ้ย สหายกุ้ย ไอ้ยาไม่เจอกันนาน สหายกุ้ยก้าวหน้าขึ้นเยอะเลย สง่างามและทรงพลัง แสดงให้เห็นถึงความเป็นแม่ทัพจริงๆ มีดาบล้ำค่า คมกริบ กลืนกินภูผาหมื่นลี้เลย นี่เหยาเฉียน เจ้ามาทำอะไร ไอ้ยา ก็มาปกป้องกองทัพส่วนตัวที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่ สามพันนาย เพื่อเข้าร่วมกับกองทัพเสียนเจียนะสิ วันหน้าข้าก็จะเป็นรองแม่ทัพของสหายกุ้ยแล้ว หวังว่าสหายกุ้ยจะสนับสนุน
นี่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 สนับสนุนอะไรจะรีบเอารองเท้ากลับไปเถอะไปกัน
แต่แต่ สหาย
กลับไปกราบทูลฝ่าบาทและฮองเฮาชายแดนสงบสุขดีมีแค่รองแม่ทัพเสียนเจียที่เพิ่งมาใหม่พูดมากไปหน่อย
นี่ สหายกุ้ยจงหาว่าข้าพูดมากข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
ชายแดนสงบสุข ราษฎรมั่งมี นี่คือต้าจิ้งที่หนานเหิงต้องการ และเป็นสันติสุขที่ทุกคนที่นี่ต่างเฝ้ารอ เสด็จพ่อสละราชบัลลังก์หนานเหิงขึ้นครองราชย์นับตั้งแต่นั้นเขาก็ได้ทำให้ความปรารถนาที่ว่าจะคุ้มครองราษฎรใต้หล้า โอ้โอ้โอ้
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่วนฉัน ในที่สุดก็ได้เป็นตัวแม่ เดินบนพรมแดง <laughs> แต่ว่าคงคิดหรือว่าแค่เขาพาฉันเดินพรมแดงครั้งเดียวจากนี้ไปฉันจะยอมเป็นฮองเฮาแห่งต้าจิ้งที่คอยดูแลวังหลังแทนเขาไม่ใช่แน่นอน
เฮ้ย เอามา โอ้ยสู้อีเมื่อไปไหนกันแน่เนี่ย
ฝ่าบาทอย่าทรงร้อนพระทัยกระหม่อมทรงทราบความเคลื่อนไหวของฮองเฮา
อยู่ไหน
กราบทูลฝ่าบาทสองเดือนก่อนสายรายงานว่าเห็นฮองเฮาบนถนนเมืองเว่ยเฉิงบอกว่าฮองเฮากำลังสอนชาวบ้านใช้อะไรนะรถม้าร่วมสุข
รถม้าร่วมสุขเลย
กราบทูลฝ่าบาทเดือนที่แล้วฮองเฮาเสด็จไปเจียงหนานทรงจัดกิจกรรมสมัครงานด้วยกระดาษว่ากันว่าหญิงใดที่อยากหางานทำสามารถลงชื่อและสิ่งที่ตนถนัดไว้ได้แล้วจะมีผู้ติดต่อไป
ซ่งอีเมิ่งกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ
ฝ่าบาทฮองเฮาเสด็จกลับมาแล้วพี่ค่ะ
นานเหิง นานเหิงข้ากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะหน้าร้อนแบบนี้ถ้าใส่เสื้อคลุมขนเพียงพอถือเตาอังมือ แถมยังผิงเตาไฟอีกถ้าไม่ร้อนเหรอ เป็นอะไรไป
ไม่รู้พลังสะท้อนกลับหรือเปล่า ช่วงนี้รู้สึกหนาวตลอดเลย แล้วก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลย
ฮะ
ปวดกระดูกร้าวไปหมดเลย
นั่นสิ ท่านเจ็บจนเหงื่อซึมละ นี่ยังจะเล่นละครตบตาข้าอีก
ทำไมเจ้าไม่เป็นห่วงข้าเลยสักนิดเด้อ
ข้าเป็นห่วงท่านสิ เป็นห่วงท่านเสมอแหละ
เออ
ใส่หนาๆเลยนะจะได้อุ่นๆใส่ไว้นะ
ร้อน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 
ไม่หนาวแล้วเหรอ
ไม่หนาวแล้ว
ไอ้ช่วงเนี้ยข้างานยุ่งมากจริงๆ
แต่เจ้าบอกข้าว่า ครึ่งเดือนเจ้าจะอยู่เป็นเพื่อนข้าในวังจากนั้นอีกครึ่งเดือนก็ยุ่งเรื่องตัวเองแต่เจ้าออกไปสามเดือนแล้วอีกอย่างข่าวคราวของเจ้าคนอื่นก็เป็นคนมาบอก
เข้าไปสามเดือนแล้วเหรอ
ใช่นะสิ
ไอ้ยะ อืมอะโธ่เอ้ยหนานเหิงก็แค่สามเดือนเองเท่ากับถ่ายละครเรื่องหนึ่ง ถ้ารู้ว่าท่านติดข้าขนาดเนี้ยข้าจะอยู่ในกองถ่ายกับหนานเฟิงสักสามเดือน
หนานฟงหนานเฟิงอะไรกันเล่าเขาหล่อเท่าข้าสูงเท่าข้าหรือเปล่า
เขาหน้าตาต่างจากท่าน เป็น หมื่นพันลี้เลยล่ะ หมอนั่นน่ะขายาวเป็นนกกระยาง ข้าจะทิ้งสามีดีๆทั้งคนไปชอบนกกระยางได้ยังไงล่ะจริงไหม
แต่ข้าได้ยินคนเขียนบทนั้นบอกว่าตอนที่นักแสดงอย่างพวกเจ้าถ่ายละครมักจะถ่ายแบบ ฉากแนบชิดกันนะ
คนเขียนบทคนนี้ใช้ได้จริงๆ ไปแล้วแท้ๆยังไม่วายขุดหลุมไว้ฝังฉันอีก อ๋อเอาละเอาละเอาละหนานเหิง
อืม
อืม หนานเหิง อืมเหิงอ่ะ เหิงที่รัก อย่าโกรธเลยนะได้ไหม เขาชอบวางมากจะตายข้าไม่มีทางชอบคนแบบนั้นหรอก ข้ารับรองกับท่านเลยข้าสาบานถ้าข้าชอบหนานเฟิงขอให้ฟ้าผ่าข้าเลย อ่า
นี่ อย่าพูดเหลวไหล เอาเป็นว่าข้าไม่สนใจอดีตของเจ้าตั้งแต่นี้ไป คนที่จะเล่นละครกับเจ้าได้มีแค่ข้าคนเดียวจะรับปากข้าแล้ว
อืม
White Head Same Hut
อืม ท่านเก่งนะเนี่ยตอนนี้พูดอังกฤษคล่องเชียว
แน่นอนอยู่แล้ว ข้ายังจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเจ้าเขียนว่าอะไรนะปลาหลีดีดตัว เหิงจู่จมหวีใช่หรือไม่
อ๋อ อ่ะ อืม งั้นข้าขอถามท่านหน่อยท่านรู้ไหมว่าอะไรคือเหิงจู่โจมอุ๋ย
ข้าต้องรู้อยู่แล้ว
อืม
ก็คือ ปลาที่อร่อยมากชนิดหนึ่ง ใช่ไหม
ปลาแสนอร่อยเหรอ
อืม
อืมข้าเนี่ยนะก็คือปลาที่แสนอร่อยตัวนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวเอามาให้นะครับ
สั่งเพิ่ม
อ๋อตรงนี้ค่ะ
นี่นักเขียนบทจวงหลิวเขียนบทเสร็จหรือยัง นักเขียนบทมีช่องนั่นน่ะสุดท้ายตอนจบเป็นยังไงเหรอ
เขาน่ะเป็นแค่ตัวประกอบตัวละครในกระดาษฉันเขียนให้เขากลับมายุคปัจจุบัน
นานเหิง ถ้าตัวละครในกระดาษตื่นรู้ขึ้นมา รวมถึงพวกเราเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้สำเร็จ แต่นั่นก็ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งในบทละครอย่างเช่นบทละครนี้ไม่ใช่ความฝันแห่งชิงหมิงแต่เป็นคัมภีร์ร่วมฝันถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีอะ
งั้นก็เปลี่ยนโชคชะตาต่อไป จนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง
อืม อืม อืม
ซ่งสิวอีเธอบ้าไปแล้วเหรอ
อืม
fitting วันแรกเธอก็ยังมาสายน่ะ
อืม หรือว่าทั้งหมดนี้ เป็นความฝัน
เหรอคะฉันคิดว่าก็โอเค เรื่องเวลาฉันคิดว่า อืม แต่ฉันชิดไปหน่อย
เธอไปขึ้นสวรรค์ยังไงทั้งกองรอเธออยู่คนเดียวพูดกับเธออยู่นะ เดี๋ยวเธอไปคุยกับผู้กำกับล่ะ ซ่อเสี่ยวหลี
ของต้องการ
สวัสดีเสี่ยวหลี อ่ะผู้กำกับ
รีบถึงหน้าเธอเร็วเข้า
ค่ะค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
อืม คุณทำอะไรเนี่ย ฮะ
ไม่มีอะไรค่ะ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย นั่นน่ะสิ อยู่ๆก็มาอยู่ๆก็ไป
ซ่งอีมั่ง
เมื่อกี้คุณเรียกฉันว่าอะไรนะ
ซ่งอีมั่ง
คุณเรียกชื่อตัวละครอยู่เหรอ
White Head Sam Hart